สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกนะครับแล้วก็ในบ้านเรานะครับต้องบอกว่าในปี 65 นะครับผมจะพูดเรื่องใหม่ๆนะเรื่องเก่าๆในปี 63-64 นะครับท่านที่เข้ามารับชมในช่องผมใหม่นะผมก็จะเตือนว่าเศรษฐกิจการเงินโลกในปี 65 เนี่ยนะครับก็จะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์ในปี 63-64 นั่นแหละครับนะท่านลองไปย้อนดูนะครับนะท่านที่สนใจนะแต่ว่าในปีนี้ผมจะพูดเรื่องใหม่ๆวันนี้จะมาพูดถึงว่า Digital Literacy นะครับความสามารถทางดิจิทัลนั้นสำคัญอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่เท่ากับเรื่องของการพัฒนาจิตใจนะครับเป็นอย่างไรนะ Digital Literacy คืออะไรนะครับก็ถ้าพูดถึงนะก็คือทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล นะครับหรือหมายถึงนะทักษะในการนำเครื่องมืออุปกรณ์นะครับและเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบันอาทิคอมพิวเตอร์โทรศัพท์แท็บเล็ตนะโปรแกรมคอมพิวเตอร์และสื่อออนไลน์มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสื่อสารการปฏิบัติงานและการทำงานร่วมกันและหรือใช้เพื่อพัฒนากระบวนการทำงานหรือระบบงานในองค์กรให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพทักษะดังกล่าวนะครอบคลุมความสามารถ4มิติคือการใช้เข้าใจการสร้างและก็การเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะฮะผมก็เลยไปค้นดูนะครับในสื่อต่างประเทศนะครับก็พบว่าเขาให้นิยาม Digital Literacy ไว้ว่าเป็นดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับเป็น Information Academic Media and Data Literacy เป็น Digital Citizenship and Identity นะครับเป็น Digital Creation and Communication แล้วก็เป็น Digital Learning นะครับ Professional and Lifelong นั่นเองนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือว่า ความสามารถทางนะครับดิจิทัลก็คือการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นนั่นเองนะฮะ ความสามารถนะครับทางข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วก็การศึกษานะและสื่อนะแล้วก็ ความสามารถนะในการที่จะระบุตัวตนและความเป็นนะพลเมืองนะครับทางดิจิทัลนะครับแล้วก็เรื่องของการสื่อสารและความคิดนะสร้างสรรค์ในทางดิจิทัลนะครับแล้วก็การเรียนรู้ทางดิจิทัลนะครับแบบมืออาชีพแล้วก็ตลอดชีพนั่นเองนะถ้าเราพูดองค์รวมง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็คือนะ Digital Literacy ก็คือความสามารถในการใช้สื่อดิจิทัลนะการประยุกต์เรื่องของข้อมูลข่าวสารนะความรู้สื่อต่างๆนะครับมาใช้นั่นเองนะแล้วก็ เข้าไปเป็นพลเมืองนะทางดิจิทัลคือการก็ไม่มีส่วนร่วมมีความคิดสร้างสรรค์ที่ใช้ดิจิทัลการสื่อสารนะรวมถึงการเรียนรู้ทางดิจิทัลนะเป็นมืออาชีพแล้วก็เรียนรู้ตลอดชีพมันเองนะนี่คือความหมายของมันนะซึ่งก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับไปดูอีกนะสื่อหนึ่งนะซึ่งผมก็ดูออกมาเขาก็เรียกว่าดิจิทัลนะ literacy เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่านะครับข้อ1นะครับเป็น the ability นะครับ to find and select information นะครับ2ก็คือเป็น effective นะ communication นะครับ3นะเป็น e-safety นะ4เป็น functional skills นะครับ5เป็น creativity นะครับ6นะเป็น critical thinking and evaluation นะครับ7นะเป็น cultural and social understanding นะครับแล้วก็8นะครับเป็น collaboration นะครับถ้าเรามองภาพแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันขยายนะมุมมอง Digital Literacy นะไปในมุมมองที่กว้างนะกว่าในนิยามแรกนะครับที่ผมพูดไปนะแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพูดกันนะว่าในมุมมองผมแล้วมันน่าจะเรียกว่าอะไรนะใน Digital Literacy ตามนิยามนี้นะครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือว่าความสามารถนะครับในการหานะครับแล้วก็การคัดสรรข้อมูลนั่นเองนะครับแล้วก็ การสื่อสารที่มีประสิทธิผลนะความปลอดภัยทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ลักษณะทางทักษะทางหน้าที่นะครับความคิดสร้างสรรค์นะการคิดวิเคราะห์นะและการประเมินผลนะครับแล้วก็มีเรื่องของความเข้าใจนะทางวัฒนธรรมและสังคมนะครับแล้วก็เรื่องของความร่วมมือกันนะการทำงานร่วมกันนะครับเราจะมองเห็นว่านิยามของ Digital Literacy ในนิยามอันนี้นะครับในกราฟอินโฟกราฟิกเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันมีลักษณะที่มันกว้างกว่าก่อนหน้านี้นะที่ได้พูดถึงว่าเป็นการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆนะครับใช้ความรู้ข้อมูลข่าวสารความสามารถทางข้อมูลข่าวสารในการสร้างสรรค์ในการสื่อสารนะแต่สังเกตนะครับในวงนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะเรื่องของทักษะทางหน้าที่นะเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็เรื่องของการคัดสรรข้อมูลนะครับแล้วก็เรื่องของความร่วมมือ ว่าจริงๆแล้วในมุมมองผมเนี่ยนะไอตัว Digital Literacy เนี่ยจริงๆแล้วเราน่าจะเรียกมันว่า Wisdom Literacy มากกว่า คือมันเป็นความสามารถทางปัญญานั่นเองนะซึ่งตรงจุดนี้นะเดี๋ยวผมจะพูดนะเจาะลึกไปในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาจิตใจด้วยนะผมบอกว่า Digital Literacy เนี่ยความสามารถทางดิจิทัลนั้นสำคัญอยู่แต่ก็ยังไม่เท่ากับเรื่องของการพัฒนาจิตใจนะเพราะฉะนั้นแผนภาพนี้ดีฮะมันสะท้อนให้เห็นว่าเป็นการมองคล้ายๆมุมมองบูรณาการนะครับเป็นการมองรอบด้านนะมองเหตุผลความสัมพันธ์เชื่อมโยงเหตุปัจจัยนั่นเอง ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาซึ่งเราเรียกว่า self learning นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า lifelong learning นะการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราสามารถนะพัฒนาไอ้สิ่งที่เรียกว่า wisdom literacy นี้ได้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนาจิตใจพัฒนามุมมองมันจะสามารถปิดแกปช่องว่างการแบ่งนะในทางดิจิทัลซึ่งเขาเรียกว่า digital divide นะการแบ่งทางดิจิทัลนะคนยุคเก่าคนยุคใหม่ นะคนที่ยังใช้สมัยก่อนกระดาษโน้ตกับดินสอนะกับคนยุคใหม่ซึ่งใช้ iPad นะใช้ iPhone นะใช้ เขาเรียกว่า Pencil Note อย่างเงี้ยนะครับนะหรือว่าคนสมัยเก่าซึ่งใช้พิมพ์ดีด คนสมัยใหม่ใช้คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะจะแบ่ง จะยุติหรือว่าการปิดนะครับการแบ่งแยกทางดิจิตอลนั่นเองนะเรียกว่า digital divide รวมถึงหยุดนะการแบ่งทางด้าน generation นะมันใครที่เคยคิดว่าอายุ 40 นะ 50 60 เนี่ยโอ้ยเราไม่ทันแล้วเทคโนโลยี จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องยากนะมันเป็นเรื่องของการเปิดรับ Open นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสามารถเชื่อมระหว่างประสบการณ์ experience นะครับกับความคิดของคนยุคใหม่ก็ imagination เนี่ยนะซึ่งเขาสามารถเปลี่ยนจาก imagination เนี่ยนะด้วยดิจิตอลขึ้นมาเป็นความจริง เพราะฉะนั้นเราจะเชื่อมระหว่าง experience ประสบการณ์นะครับกับจินตนาการขึ้นมาเป็นความจริงได้เนี่ยเราต้องมีการ up skill re skill ของตัวเองเพราะฉะนั้นคนอายุ 40 50 60เนี่ย ท่านเพียงแค่เปิดมุมมองนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับทักษะใหม่นะเรื่องของดิจิตอลไม่ใช่เรื่องอะไรยากซับซ้อนเลย เพียงแต่ว่าท่านเปิดนะที่จะเรียนรู้มันการใช้สื่อดิจิตอลต่างๆนะในการทำประกอบอาชีพก็ดีอะไรต่างๆก็ดีนะครับนะแล้วท่านก็จะรู้ว่านะเมื่อท่าน up skill re skill แล้วเนี่ยนะเรื่องดิจิตอลไม่ใช่เรื่องยากนะมันจะช่วยงานท่านมากขึ้นนั่นเองนะครับและสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มอาจารย์เสก 5.0 นะครับซึ่งเป็นกลุ่มปิดพูดคุยกันทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคม ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับอย่างเข้มข้นกว้างขวางนะอย่างอิสระเสรีภาพก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย โดยท่านส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานะสมัครผ่านอีเมล address ผมนะครับอาจารย์เสกสิทธิ์ @gmail.com ท่านเมื่อเข้ากลุ่มแล้วก็ได้รับ Meeting ID Meeting Password ในการประชุมนะผ่านแอปพลิเคชัน Whoop Meeting ในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์นะครับประมาณบ่าย2ถึงบ่าย3นะและท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนนะพันธกิจเป้าหมายช่องผมในการให้ความรู้ให้วิทยาทานธรรมทานนะครับแก่บุคคล ชุมชน สังคมนะก็สามารถร่วมได้นะครับนะตามบัญชีนี้ หรือเพียงแค่ท่านนะครับกดดูกดไลค์กดแชร์ กดส่งติดตามนะครับก็ถือเป็นการร่วมพันธกิจเช่นกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและศูนย์ช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนได้สติปัญญาไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ